สวัสดีวันที่ 5 กับอังกฤษ England นะฮะวันนี้ตอนนี้อยู่เวลาประมาณ 6 โมงเย็นแล้ว เดี๋ยวกำลังจะเดินทาง กลับไปที่เฮสติงแล้วตอนนี้อากาศประมาณ 8 องศาหนาวมาก ตอนเย็นแบบนี้นะฮะลมเย็นๆ วันนี้โชคดีมากที่แบบแดด ตอนนี้เราอยู่ที่ Charing Cross นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ เมื่อเช้ามาก็มาลงที่ตรงนี้แล้วก็ไปถ่ายกับสิงโตตรงนู้นนะฮะแล้วก็ข้างหลังจะเป็น The Nation Museum National Museum National Gallery ฮะ ครับผม อ่ะ เรียกเรียกกันละ เด็กๆเรียกกันละ นะฮะ ทักทายกัน นะฮะ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางกลับแล้ว จุดรวมกันอยู่ เดี๋ยวกำลังจะเดินทางกลับ โอเค มีความสุขมากครับ ตอนนี้หนาวมาก หนาวจริงๆ
ช่วยบอกฉันสักคำ
อะไรนะ อะไรนะ
ช่วยบอกฉันสักคำ
<laughs>
มอส Popular
ไอ้ยะนี่แหละ ของเขาดีจริงนะฮะ